ไทยชนะนะครับ ได้แชมป์แล้ว ตัวเราอายุน้อยสุดเลย กับสวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ ที่สนใจในโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรี โรงเรียนสุรนารีวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผม ผมอภิวุฒิมินาลัยคุณครูผู้ดูแลโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีนะครับ ในฐานะหัวหน้าโครงการนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่โครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีของโรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับ ครับผมก็จากคลิปที่ได้ชมไปก็จะเห็นถึงบรรยากาศการเรียนดนตรี บรรยากาศของความสำเร็จของนักเรียนนะครับ ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีของเรานะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมีส่วนที่จะมาแนะนำทั้งหมด ห้า ส่วนนะครับ เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เป็นการพาเยี่ยมชมโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีของเราครับผม ครับ เริ่มกันเลยนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายวัตถุประสงค์ของโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีนะครับ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของหลักสูตร เกณฑ์การจบหลักสูตรนะครับ และเป็นเรื่องของเกณฑ์การรับนักเรียนนะครับ วิธีสมัครสอบเข้านะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของกิจกรรมเสริม สิทธิประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับจากการเรียนดนตรีนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของผลงานของนักเรียน แล้วก็สถิติการศึกษาต่อนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอที่จะพาไปชมบรรยากาศของการฝึกซ้อม แล้วก็บรรยากาศของการเรียนดนตรีนะครับ ขอเชิญรับชมได้เลยครับครับ สำหรับโครงการห้องเรียนดนตรีนะครับ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษานะครับ เป็นการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ ซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลและนานาประเทศที่ให้ความสำคัญนะครับ และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ ได้ระบุไว้ชัดเจนในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เรื่องการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความสามารถพิเศษต้องจัดด้วยรูปแบบที่เหมาะสม และคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นนะครับ ซึ่งอยู่ในมาตราที่ ยี่สิบสี่ วรรคที่ สาม นะครับ กระบวนการจัดการศึกษานี้นะครับทำให้สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้ดำเนินการจัดการโครงการห้องเรียนดนตรีขึ้นนะครับ ซึ่งในระยะแรกได้เริ่มจากโรงเรียนสามชายแดนภาคใต้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับได้ขยายไปเป็น ยี่สิบ โรงเรียนทั่วประเทศนะครับ แต่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โครงการห้องเรียนดนตรีที่เป็นโครงการห้องเรียนดนตรีสากลนั้นมีแค่โรงเรียนเดียวคือโรงเรียนสุรนารีวิทยาของเรานะครับ ซึ่งได้รับการประเมิน แล้วก็ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผม สำหรับ การจัด โครงการห้องเรียนดนตรีก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สามข้อนะครับ ข้อแรกก็คือสนับสนุน ส่งเสริมลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้ผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านดนตรี ได้ศึกษาเล่าเรียนตามความสนใจและถนัด เช่นเดียวกับผู้มีความศึกษา ความสามารถด้านอื่นนะครับ แล้วก็สามารถจัดการศึกษาได้ตรงกับสิ่งที่นักเรียนต้องการ ข้อสองก็ ให้โรงเรียนนะครับ ได้ตอบสนองนโยบายของรัฐเรื่องการพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษนะครับ โดยมีหลักสูตรที่เข้มแข็ง ทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติและมีคุณภาพเทียบเท่าสากลนะครับ ข้อที่สามก็เพื่อสร้างเครือข่ายร่วมงานกับหน่วยงานในระดับอุดมศึกษานะครับ เพื่อส่งต่อนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น และมีแนวทางการประกอบอาชีพทางด้านดนตรีในอนาคตนะครับ โครงสร้างหลักสูตรโรงเรียนสุรนารีวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มการเรียนศิลป์ดนตรี หรือที่เราเรียกกันว่า MUSIC PROGRAM หรือ เอ็ม พี นะครับ นักเรียนจะได้รับการเรียนในวิชารายพื้นฐาน เช่นเดียวกับนักเรียนที่เรียนแผนการเรียนศิลป์ทั่วไปนะครับ และได้จัดการเรียนครบทุก กลุ่มสาระวิชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา ศิลปะทัศนศิลป์ การงานอาชีพและเทคโนโลยี หรือภาษาต่างประเทศนะครับ และยังมีวิชาเพิ่มเติมบังคับที่จะส่งเสริมลักษณะการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ให้เกิดความครบถ้วน เช่นหน้าที่พลเมือง วิชาเสริมทักษะ วิชาศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับ หรือวิชาการออกแบบและโครงงานต่างๆนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนได้รับการเรียนวิชาเหล่านี้ครบถ้วนเช่นเดียวกับนักเรียนทั่วไป แต่ในรายวิชาเอกนะครับ ของนักเรียนที่เป็นการเรียนเพิ่มเติมไปจากนักเรียนปกติ ก็จะมีการจัดให้เรียนทฤษฎีดนตรีสากล ประวัติดนตรีตะวันตก ทักษะคีย์บอร์ด ซึ่งนักเรียนจะมีเปียโนให้ปฏิบัติ หนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องนะครับ และเครื่องดนตรีต่างๆ ในวิชาการปฏิบัติเครื่องเอกนะครับ นักเรียนจะมีเครื่องดนตรีให้เล่น หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนนะครับ ตลอดหลักสูตรโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่า เครื่องตี เครื่องสายนะครับ ในกลุ่มของ string อ่า winds หรือว่ากลุ่มของ percussion นะครับ เรามีจัดการเรียนการสอนตรงนี้ครบถ้วนนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด มีวิชารวมวงเล็กเป็น small ensemble วิชารวมวงใหญ่ เช่น Wind Symphony วิชาออเคสตรา หรือว่าจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับ Marching Band ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ในการเรียนการสอนหรือการถ่ายทอด หรือการเตรียมตัวเป็นคุณครูในอนาคตนะครับ และมีวิชาดนตรีเพื่อชุมชน เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่นักเรียนมี เอาไปใช้กับชุมชน เอาไปใช้สร้างองค์ความรู้และปฏิบัติได้จริงเกิดประสบการณ์ตรงกับการเรียนครับ ส่วนรายละเอียดของหน่วยกิตจำนวนชั่วโมงเรียน ผมขออนุญาตทำเป็น เอกสารนะครับ และแนบไฟล์ไว้กับไฟล์รับสมัครนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้ปกครองและนักเรียนสามารถศึกษาได้นะครับ ว่าจะเรียนกี่หน่วยกิต กี่ชั่วโมงนะครับ และกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตเล่าเป็นภาพรวมนะครับ ซึ่งได้เล่าลงไปจบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม เกณฑ์การรับนักเรียนนะครับ คุณสมบัติก็คือนักเรียนจะต้องเป็นนักเรียนเพศหญิงนะครับ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ มีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือมีผลงานระดับชาติหรือนานาชาตินะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถทำ portfolio หรือแฟ้มแนะนำประวัติตนเองมาส่งได้ในวันที่สอบนะครับ การสอบคัดเลือกจะสอบในวิชาสังคม ภาษาไทย และภาษาอังกฤษอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการปฏิบัติดนตรีสากลนะครับ ในเครื่องที่นักเรียนถนัด ขอให้นักเรียนเตรียมเพลงอะไรก็ได้นะครับ ที่นักเรียนคิดว่าเล่นแล้วมีความถนัดหรือชื่นชอบ มาเล่นให้คณะกรรมการฟังหนึ่งเพลงนะครับ จะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้าก็ได้นะครับ ส่วนการปฏิบัติสเกล ก็ให้นักเรียนปฏิบัติสเกลอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งสเกล จะเป็นสเกล major หรือสเกล minor ก็ได้นะครับ เรื่อง อ่าการเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียน การเรียนห้องเรียนดนตรีโรงเรียนสุรนารีวิทยานักเรียนจะต้องสามารถปฏิบัติวิชารวมวงได้ เพราะว่าเป็นวิชาหลักของการเรียนห้องเรียนพิเศษดนตรี และเรายินดีรับสมัครนักเรียนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการรวมวงมาก่อนนะครับ เรามีทีมงานที่จะฝึกสอน และก็มีคุณครูที่จะดูแลนักเรียนในเรื่องของการปฏิบัติทักษะเครื่องดนตรีแต่ละเครื่อง และทักษะการรวมวงเพื่อจะพัฒนานักเรียนไปสู่การ ประกวดแข่งขันระดับชาติและนานาชาติ ซึ่งเราส่งนักเรียนเราประกวดทุกปี และจุดนี้นะครับจะทำให้นักเรียนมีผลงานมี portfolio ในระดับชาติและนานาชาติ ซึ่งสามารถนำไปยื่นต่อในระดับมหาลัยได้นะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมเสริมให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีนั้น นอกจากการเรียนในวิชาการปฏิบัติเครื่องเอก และการปฏิบัติรวมวงแล้ว นักเรียนยังมีประสบการณ์ตรงจากการประกวดแข่งขัน ซึ่งในทุกปีโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีจะส่งให้นักเรียนเข้าประกวดทั้งในระดับชาติและนานาชาติ และการประกวดแข่งขันเหล่านี้จะทำให้นักเรียนได้ฝึกในการ ฝึกความอดทน ฝึกการอยู่ร่วมกัน และฝึกทักษะปฏิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การทำงานร่วมมือกับผู้อื่น ซึ่งจะทำให้ทักษะนี้ติดตัวนักเรียนไปในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ในแต่ละปีนักเรียนจะได้รับการประกวดทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ แม้ว่าในขณะนี้จากสถานการณ์โรคติดต่อโรคระบาดโควิด สิบเก้า จะทำให้นักเรียนไม่สามารถออกไปประกวด ในต่างประเทศได้ แต่การประกวดออนไลน์ก็ยังเป็นที่นิยม และในขณะนี้ทั่วโลกก็ให้ความสนใจในการประกวดแบบออนไลน์ ซึ่งนักเรียนสามารถอัดคลิปวิดีโอจากโรงเรียนและส่งประกวดในระดับโลกได้ ซึ่งในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรี ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้วยพระราชทานในการประกวด Tmc สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และการประกวดระดับโลกมาเลเซีย Virtual Band Competition ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยคะแนน เก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นับว่าเป็นเกียรติประวัติแก่ประเทศไทยและตัวของนักเรียนเอง ซึ่งโครงการห้องเรียนดนตรีโดยความร่วมมือของท่านผู้บริหาร และนักเรียน และคุณครูทุกคนก็มีความยินดีในการประกวดนี้ที่จะให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และมีความสุขกับการเล่นดนตรีด้วย และสำหรับสถิติการเข้าศึกษาต่อของนักเรียน โครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีโรงเรียนสุรนารีวิทยา จะพบได้ว่านักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในวิชาเอกดนตรีและเครื่องมือเอกต่างๆได้ เป็นไปตามวัตถุประสงค์และความตั้งใจของนักเรียนนะครับ ปัจจุบันนี้การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มีมหาวิทยาลัยชั้นนำเปิดการจัดการเรียนการสอน เพื่อจะพัฒนานักเรียนให้จบออกไปเป็นทั้งนักดนตรี เป็นทั้งคุณครูข้าราชการ หรือบรรจุอยู่ในหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของกองทัพ กรมศิลปากร หรือข้าราชการในหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับดนตรี ซึ่งเป็นวิชาสาขาขาดแคลนนะครับ ยังมีความต้องการรับในการศึกษาต่ออีกเป็นจำนวนมากนะครับ ผมขอยกตัวอย่างชื่อมหาลัยนะครับ เช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ ภาคดนตรีตะวันตกนะครับ ภาควิชาดนตรีตะวันตก หรือมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ มหาวิทยาลัยมหิดล และยังมีมหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยเอกชนหรือราชภัฏอีกจำนวนมากนะครับ ที่ยังขาดแคลน นักนักเรียนที่จะไปเรียนศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ ก็จะเป็นทางเลือกและเป็นวิธีใหม่นะครับ ที่ทำให้นักเรียนได้ศึกษาต่อ และจะเห็นจากภาพความสำเร็จเหล่านี้นะครับของนักเรียน ซึ่งนักเรียนโรงเรียนสุรนารีวิทยาสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในโครงการนี้นะครับ ครับและในส่วนต่อไปนี้ ผมจะขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศการฝึกซ้อม และการอยู่ร่วมกันของนักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรี และหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ หากท่านมีข้อสงสัย หรืออยากสอบถาม หรือมีอยากทราบรายละเอียดในการเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรี ก็สามารถดาวน์โหลดจาก เอกสารที่ผมได้แนบไว้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ เอาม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 า
นี่ก็จะเป็นภาพถ่ายสุดท้ายที่เราได้ถ่ายร่วมกัน หนูชื่อผักกาดนะคะ ส่วนคนข้างๆเพื่อนสนิทหนูชื่อนุกค่ะ เราเล่นดนตรีด้วยกันมาตั้งแต่ประถม
คู่นี้ก็ครูซีเลยครูซีปาตังโกมาด้วยกันตั้งแต่แรกเป็นเพื่อนกันทะเลาะกันบ้างแต่ก็พากันซ้อมนะแล้วก็อยู่กันจนจบ
ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก ทำเหมือนเดิมทุกวันเลยค่ะ
เดินมาซ้อมที่วงด้วยกัน เล่นดนตรีด้วยกันก็มีความสุข ก็เหมือนได้เล่นดนตรีกับครอบครัว
ก็สุรนารีเราเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วน คือบางทีพลังผู้หญิงนี่ดูถูกไม่ได้ เราไปบอกว่าผู้หญิงเล่นได้แค่นี้เหรอ เขาขึ้นนะเขาซ้อมใหญ่เลย เขาจะทำให้ได้ บอกน้องๆว่าเราทำเพื่ออะไร เป้าหมายของการประกวดคืออะไร น้องๆก็จะเห็นเป้าหมายเดียวกันก็จะทุ่มเทกันมาก
ก็ต้องขอบคุณทาง King Power แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ที่ทำให้พวกเรามีเป้าหมายในการเล่นดนตรีมากขึ้น ทำให้พวกเรามีโอกาสได้ไปแข่งในเวทีใหญ่ๆ ที่วงระดับโลกก็มาเล่น
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดให้มันออกมาดีที่สุด ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้กลับมาเล่นดนตรีหรือเปล่า ถึงแม้ว่าได้เล่นดนตรีก็ไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมวงจะเป็นยังไงค่ะ เพราะว่าปัจจุบันที่เล่นอยู่ตอนนี้มันมีความสุขมากค่ะ
คิดมาตลอดอะค่ะว่าถ้าตัวเองจบแล้วมันก็คงจะเหงาๆแน่เลย ก็อยากอยู่กับที่นี่ไปนานๆ แต่มันก็ได้แค่แบบช่วงมัธยมอะค่ะ การแข่งขันครั้งสุดท้ายในชีวิตมัธยมของหนูนะคะ หนูก็รู้สึกใจหายมาก
มามา
นี่ก็จะเป็นภาพถ่ายสุดท้ายที่เราได้ถ่ายร่วมกัน ก็อยากจะเก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็จะเก็บมันไว้ให้ดีที่สุดค่ะ